คำศัพท์ของบทเรียนที่สอง ข้อหนึ่ง 圆圆 ข้อสอง 小小 ข้อสาม 伟大伟大 ข้อสี่ 科学家科学家 ข้อห้า 问问 ข้อหก 方面方面 ข้อเจ็ด 回答回答 ข้อแปด 问题问题 ข้อเก้า 纸纸 ข้อสิบ 面积面积 ข้อที่สิบเอ็ด 可见可见 ข้อที่สิบสอง 周长周长 ข้อที่สิบสาม 长长 ข้อที่สิบสี่ 接触接触 ข้อที่สิบห้า 说明说明 ข้อที่สิบหก 活到老学到老活到老学到老 สิบเจ็ด 取得取得 ข้อที่สิบแปด 成功成功 อ่ะต่อไปเรามาดูในส่วนของเนื้อเรื่อง อ่ะหัวข้อบทเรียนที่สองก็คือต้าหยวน和小圆ต้าหยวน和小圆ต้าหยวนก็คือวงกลมใหญ่和ก็คือและเสี่ยวหยวนก็คือวงกลมวงเล็ก อ่ะเรามาดูเนื้อเรื่อง 爱因斯坦是一名伟大的科学家 อ่ะวรรคนี้เขาบอกว่า อัลเบิร์ตไอน์สไตน์เนี่ยเป็นนักวิทยาศาสตร์ ที่ยิ่งใหญ่ คนหนึ่ง วรรคต่อไป有一次อ่ะมีอยู่ครั้งหนึ่ง一一个人问爱因斯坦อ่ะก็มีคนคนหนึ่งเนี่ยถามอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ว่า您现在是物理方面最伟大的科学家อ่ะท่านเนี่ยเป็นนักวิทยาศาสตร์ ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอ่ะทางด้านฟิสิกส์为什么还要一直学习呢อ่ะทำไม ถึงยังจะต้องเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาด้วยล่ะ爱因斯坦没有马上回答这个问题อัลเบิร์ตไอน์สไตน์เขาก็ไม่ได้ตอบคำถามตอบปัญหานี้ในทันที他在一张纸上画了一个大圆和一个小圆อ่ะวรรคนี้เขาบอกว่า เขาเนี่ยก็ได้วาดวงกลมวงใหญ่หนึ่งวงแล้วก็วงกลมวงเล็กอีกหนึ่งวงไว้บนกระดาษ 然后对那个人说 อ่าจากนั้นก็พูดกับคนคนนั้นว่า大圆的面积是我的知识อ่าพื้นที่ที่อยู่ในวงกลมใหญ่เนี่ย เป็นความรู้ของฉัน小圆的面积是你的知识อ่าวงกลมเอ้ยพื้นที่ที่อยู่ในวงกลมวงเล็บเนี่ยวงเล็กเนี่ยก็เป็นความรู้ของคุณ可见จะเห็นได้ว่า我的知识比你的多อ่าความรู้ของฉันเนี่ยมากกว่าคุณ但是แต่ว่า两个圆的外面อ่าเขาบอกว่า แต่ว่าภายนอกของวงกลมทั้งสองวงเนี่ย是我们都不知道的อ่าเป็นสิ่งที่พวกเราเนี่ยไม่รู้大圆的周长比小圆的长เขาบอกว่าเส้นรอบวงของวงกลมวงใหญ่เนี่ย มันยาวกว่าวงกลมวงกลมวงเล็ก和外面的接触面积大อ่าแล้วก็พื้นที่ พื้นที่ข้างนอกเนี่ยมันใหญ่说明อ่าเป็นการยืนยันว่า我不知道的东西更多อ่าแสดงให้เห็นว่าสิ่งที่ฉันไม่รู้เนี่ยมันมีเยอะกว่า所以ดังนั้น我要一直学习อ่าดังนั้นฉันจึงต้องเรียนรู้ตลอดเวลา ประโยคต่อไป爱因斯坦一直在学习新的知识อัลเบิร์ตไอน์สไตน์ก็เรียนรู้สิ่งใหม่ๆเนี่ยอยู่ตลอดเวลา发现新的问题อ่าแล้วก็ได้พบปัญหาใหม่ๆ他活到老学到老เขาอ่าคำว่า活到老学到老เป็นสุภาษิตจีน แปลว่าไม่แก่เกินเรียน活ก็คือมีชีวิต到老ก็คือมีชีวิตจนถึงแก่เฒ่า学到老学ก็คือเรียนอ่าเรียนจนถึงแก่เฒ่าเลยอ่าไม่มีใครเอ่อไม่แก่เกินเรียน ประโยคสุดท้าย所以取得了成功อ่าดังนั้นจึงได้ประสบความสำเร็จ อันนี้อันนี้จะเป็นเนื้อหาของบทที่สองอ่าต่อไปเรามาดูอ่าแบบฝึกหัดห้าข้อคำถามท้ายบทเรียนอ่าให้เราพิจารณาว่าแต่ละข้อมันถูกหรือผิด ข้อหนึ่ง爱因斯坦是数学方面的呃最伟大的科学家เขาบอกว่าอัลเบิร์ตไอน์สไตน์เนี่ยเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดทางด้านคณิตศาสตร์อ่ะถูกหรือผิดอ่าข้อนี้คำตอบที่ถูกต้องก็คืออ่าต้องตอบผิด เพราะว่าเขาไม่ได้เป็นนักวิทยาศาสตร์ทางด้านคณิตศาสตร์อ่ะอันนี้เขาบอก数学方面อ่าถ้าถูกแล้วต้องเป็น科学方面ต่อไปข้อที่สอง爱因斯坦在纸上画了两个大圆อ่ะเขาบอกว่าอัลเบิร์ตไอน์สไตน์เนี่ย คำว่าต้าหยวนก็คือวงกลมวงใหญ่สองวง อ่ะคำตอบข้อนี้ก็คือ ผิดอ่ะเขาไม่ได้วาดวงกลมวงใหญ่สองวง เขาวาดวงใหญ่วงหนึ่งแล้วก็วงเล็กอีกวงหนึ่งอ่ะ ต่อไปข้อที่สาม爱因斯坦只知道大圆里大圆里面的知识อัลเบิร์ตไอน์สไตน์รู้เพียงแค่ว่าความรู้ที่อยู่ภายใน วงกลมวงใหญ่อย่างเดียว คำตอบข้อนี้ก็คือถูก ต่อไปข้อที่สี่大圆的周长比小圆的长说明大圆更圆ข้อสี่โจทย์บอกว่า เส้นรอบวงของวงกลมวงใหญ่เนี่ยมันยาวกว่าวงกลมวงกลมวงเล็ก说明อ่ะยืนยันเป็นการยืนยันว่า ต้าหยวนก็คือวงกลมวงใหญ่เนี่ยเกิ้งหยวนก็คือ มันกลมกว่า อ่าคำตอบข้อที่สี่ก็คือผิดเขาไม่ได้กล่าวเลยว่า มันกลมกว่ากันหรือเปล่าเขาบอกแค่ว่ามันเส้นรอบวงมันยาวกว่ากันแค่นั้น ข้อที่ห้า爱因斯坦活到老学到老อ่าจำสุภาษิตนี้ได้ไหมสุภาษิตนี้ก็คือไม่แก่เกินเรียน อ่าอัลเบิร์ตไอน์สไตน์เนี่ยเขาก็เรียนรู้ตลอดชีวิตเลยเพราะฉะนั้นข้อห้าก็คือถูกต้องอันนี้เป็นแบบฝึกหัดของบทเรียนที่บทที่สอง